เล่นตามทุ่งนาเหมือนแบบ
เย่สวัสดีเช้าวันที่ 8 ในทริปญี่ปุ่นนะครับ เมื่อคืนนี้เรามาพักกันที่บีชไซด์อินชิราฮามะนะครับ อยู่ในเมืองชิซึโอกะเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็จบ road trip การตามล่าหาฟูจิแล้วนะ ได้เห็นเต็มตาไปหลายวันอยู่นะ ก็หวังว่าจะได้มีโอกาสมาตามล่าหาฟูจิกันอีกแน่ๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะเป็นตอนที่ 3 ที่ 4 ของทริปแล้วนะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เดินทางมาจนถึงครึ่งทางนะ นี่ก็เป็นวันที่ 8 ใช่ไหมวันที่ 8 ก็เป็นเหมือนครึ่งทางของทริปนะครับ ก็เหลืออีกประมาณ 6-7 วันนะครับ กว่าจะจบทริปก็ฝากการเดินทางที่เหลือของเราด้วยนะ เดี๋ยวกินข้าวเช้ากันแล้วก็ออกเดินทางกันครับ ไปนะครับ โอ้ ตอนนี้นะฮะเรามากันที่เมืองคาวาสุนะทุกคนที่จังหวัดชิซึโอกะนะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขามี เทศกาลดอกซากุระนะฮะซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของเราที่อยากจะมากันในทริปนี้ด้วยนะเดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถก่อนแล้วเดี๋ยวเราพาไปชมงานซากุระที่เมืองคาวาสุกันนะครับเจก็ได้ที่จอดรถแล้วนะครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่เมืองคาวาสุตอนนี้เนี่ยเขามีเทศกาลดอกซากุระอยู่นะครับซึ่งซากุระนี้เนี่ยเป็นสายพันธุ์คาวาสุนะก็ตั้งตามชื่อเมืองเลยนะครับซึ่งจะเป็นซากุระที่จะบานก่อนชาวบ้านเขานะครับดูบรรยากาศดิตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำคาวาสุนะแล้วก็ข้างทางนี่จะมีแบบซากุระยาวเลยนะของจริงสวยมากๆเลยทุกคนดอกซากุระนี่จะบานช่วงเดือนกุมภาจนถึงกลางมีนานะไม่รู้ว่าคลิปนี้เนี่ยลงไปแล้วจะทันหรือเปล่าถ้าไม่ทันก็ไว้เพื่อนๆ plan มาปีต่อๆไปก็ได้นะฮะไปเดี๋ยวเราก็เดินเลียบแม่น้ำชมดอกซากุระด้วยกันฮะสวยมากของจริง ตอนนี้เราก็เดินตามทางกันมาเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าก๊อตกับพี่เดชเนี่ยไม่รู้หายไปไหนนะตอนนี้เหลือตัวคนเดียวเฉยตลอดทางเดินซากุระคือสวยมากๆนะทุกคนที่นี่เขาก็จัดเป็นงาน festival นะมีของขายมีอะไรด้วยนะแล้วก็คนเยอะมากน่าจะเป็นเทศกาลที่แบบดังมากๆของที่นี่ด้วยนะ ดูดิซากุระคือแบบเต็มไปหมดเลยใครมีโอกาสที่แบบมาเที่ยวญี่ปุ่นเดือนกุมภามีนาเนี่ยอยากให้มามากๆนะ ในปีต่อๆไปก็ได้นะของจริงมันสวยมากจริงเว้ย ดิ คือแบบ สองข้างทางแม่น้ำ ตรงเนี้ยคือแบบเป็นซากุระหมดเลย มาเดี๋ยวเรามาลองกินขนมป้าสีชมพูที่มีคนต่อแถวยาวเหยียดกันว่าเป็นยังไง แป้งนุ่มมาก เป็นไส้ถั่วแดงอุ้ยน้ำลายกระเด็น แป้งมันนุ่มๆกรอบๆอันละ250 เยนปลาหายครึ่งแล้ว ตอนนี้เดินกัน หลายชั่วโมงแล้วตอนนี้จะบ่าย 2แล้วนะ เดี๋ยวก็น่าจะ move ไป location ต่อไปกันแล้วนะครับ ที่นี่สวยมากๆ ให้ดูซากุระอีกรอบ สวยมาก ดูดิ ยาวไปสุดนู่น เดินทางต่อจากงานเทศกาลซากุระกันมาอีกหน่อย เรามากันที่คาวาสุ Seven Waterfall ที่นี่ก็เป็นน้ำตกประจำจังหวัดคาวาสุ มีน้ำตกอยู่หลายชั้นเลยครับ แต่เราเนี่ยมีเวลาไม่มากต้องรีบเดินทางกลับที่พัก ก็เลยเดินชมได้ไม่กี่ชั้นเท่านั้นเอง ใครที่มีโอกาสมาเที่ยวเมืองคาวาสุเนี่ยก็ลองแวะกันมาดูนะครับ
มันต้องมีภาพเขียนน้องขนาดนั้นเลย
ใช่ ตอนนี้เราก็มา ถึงที่พักในคืนที่ 8 ในญี่ปุ่นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ ขึ้นชื่อที่พักไว้ตรงนี้นะ เพราะว่า จำไม่ได้ <laughs> ราคาประมาณ 3,000 กว่าบาททุกคน นี่ห้องก็จะเป็นห้องกว้างๆโล่งๆขาวๆคีๆแบบนี้เลย สบายมาก ก็เมื่อกี้เพิ่งปูที่นอนกันไปนะ วันนี้เป็นวันที่หลักๆนี่ก็อยู่ที่ฟูจิ เอ้ย อยู่ที่ดอกซากุระอย่างเดียวเลยยาวๆนะ สวยมาก ก็เดี๋ยวไปนอนแล้ว เจอกันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย
นอนจริงเหรอ
นอนจริงดิ เนาะ
กูขอโทษ
สวัสดีเช้าวันที่เท่าไหร่แล้ว วันที่ 9 ในญี่ปุ่นนะครับทุกคน เรามากันที่ ภูเขาโอโมโระนะครับ ก็นี่อยู่ข้างหลังนะ เป็นเขาที่ดูในเล็บมาเนี่ยมันเป็นสีเขียว แต่ว่าของจริงเนี่ยเป็นสีน้ำตาลนะ เราต้องนั่งกระเช้านะฮะห้อยขาขึ้นไปบนยอดได้นะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นลานโล่งๆอยู่นะ ไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกัน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันฮะ อันนี้เนี่ยจากที่อ่านมาเหมือนเป็นเคยเป็นภูเขาไฟมาก่อนแต่ว่าดับสนิทไปแล้วนะครับ แล้วก็กลายเป็นที่ท่องเที่ยวนะ ไป เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วขึ้นกระเช้ากันฮะ นั่งกระเช้าขึ้นมาด้านบนแล้วทุกคนดูดิ อันนี้คือปากปล่องภูเขาไฟนะ แต่กลายเป็นสนามยิงธนูเฉยเลยเว้ย ข้างบนนี้ก็จะเดินได้รอบๆนะชมวิวรอบเมืองนะ ก็เดี๋ยวเราก็ไปเดินวนกัน อันนี้เพิ่งขึ้นมา เจ๋งดีนะ จากภูเขาไฟกลายเป็นสนามยิงธนูเฉย ภูเขานี้ก็จะมีค่าขึ้นมาประมาณ 700 เยนนะครับ แล้วก็ มีความสูงเนี่ยเมื่อกี้ไปอ่านมา 580 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะ ตอนนี้ก็เหมือนว่าจะขึ้นมาจุดบนสุดของปากปล่องแล้วนะทุกคน นี่ พาไปดูวิว ลมเย็นมาก ยังไง
น้ำตาไหล หนาวมาก ไหนฟูจิอยู่ไหน
ไม่รู้
ไม่เห็นมีเลย
ไป เราวนกลับกันฮะ สวัสดีเช้าวันที่ 10 ในทริปญี่ปุ่นครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองอาตามินะครับ ก็เรามากันที่อาตามิ Plum Festival นะครับ ก็เป็นสวน ที่ดอกบ๊วยกำลังบานพอดีนะ แล้วก็เลยจัดเป็น festival นะครับ ไปครับเดี๋ยวพาไปเที่ยว งานดอกบ๊วย festival กัน นี่เราก็เดินมาเจอต้นที่แบบบานเต็มต้นเลยทุกคนสวยมากดิ ว้าวแล้วก็ทางเดินเนี่ยก็จะเป็นอุ้ยหน้าพี่ก๊อต <laughs> แล้วก็ทางเดินก็จะเป็น โซนที่แบบมันจะบานแล้วนะ
รู้ไหมครับว่าบ๊วยกับ sakura แตกต่างกันยังไง ทั้งที่บอกดอกเขาใกล้เคียงกันมาก เดี๋ยวแบงค์เขาจะไปหาคำตอบแล้วแปะมาให้ตรงนี้นะครับผม
โอเคครับ มีงานเข้าอีกแล้วฮะ ก็เดี๋ยวไว้ขึ้น insert แล้วเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลมานะ ลืมบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ฟ้า สวยที่สุดแล้วก็ปลอดโปร่งที่สุดในทริปญี่ปุ่นนะ ท้องฟ้าคือแบบ สีฟ้าไม่มีก้อนเมฆไร้ซึ่งก้อนเมฆสวยมาก
มาเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังว่าดอกบ๊วยและก็ดอก sakura เนี่ยต่างกันตรงไหนบ้างเผื่อเพื่อนๆที่มาเที่ยวญี่ปุ่นในช่วงดอกไม้บานจะได้แยกกันออกนะครับหลักๆเลยเนี่ยเราต้องดูที่ดอกครับจะมีความแตกต่างกันมากโดยที่ดอก sakura จะออกดอกเป็นช่อโดยจะมีก้านดอกยื่นออกมาแล้วก็จะแตกไปคนละทิศละทางและตัวดอกไม้เนี่ยจะมีลักษณะเป็นพุ่มเหมือนช่อดอกไม้แล้วก็ในส่วนของปลายกลีบเนี่ยจะมีรอยแยกในแต่ละกลีบด้วยส่วนในดอกบ๊วยนั้นจะไม่มีก้านดอกนะครับดอกจะโผล่มาจากต้นเลยเหมือนกับว่าดอกเนี่ยแปะอยู่กับลำต้นนั่นเองซึ่งดอกบ๊วยเนี่ยจะบานเป็นดอกๆเป็นดอกไข่ดอกมันไปไม่มีออกมาเป็นช่อๆแบบ sakura แล้วก็กลีบของดอกบ๊วยจะมีลักษณะกลมๆซึ่งถ้ามองไกลๆเนี่ยดอกไม้ทั้งสองจะมีความคล้ายกันมากๆทั้งหน้าตาและก็สีแต่ถ้าดูดีๆเนี่ยเราก็สามารถแยกออกได้ไม่ยากนะครับเสร็จจากงานดอกบ๊วยเราก็ขับรถกันมาต่ออีกสักพักใหญ่มากันที่เมืองมัตสึดะซึ่งในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยที่นี่ก็มีงานเทศกาล sakura เช่นเดียวกันครับ
โชตอนนี้เราว้ามาอีกเมืองแล้วนะทุกคนเรามากันที่เมืองมัตสึดะนะ มีงาน sakura festival เหมือนกันนี่ สวยมาก อันนี้ก็เป็นจุดชม sakura ที่เมืองมัตสึดะนะ สวยมากแล้วก็คนเยอะมาก เมื่อกี้เราจอดรถคือไกลมากนะ เดินเข้ามาประมาณโลกว่านะ อู้ดิบรรยากาศคือดีมาก เป็นไงบ้างครับ sakura ที่นี่พี่ก๊อต
สวยครับ ก็มันจะคนละ feel กับที่คาวาสึอ่ะ อันนั้นมันเป็นแม่น้ำใช่ไหมอันนี้มันตามเขาแล้วก็มีดอกไม้สีเหลืองคือแบบมันสีตัดกันแบบน่ารักมาก
เนาะ
คนเยอะมา
<laughs> คนเยอะมาก
กมากมากมากกว่าคาวาสึอีกหรืออาจจะเพราะที่ทางเดินมันแคบอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่
คนก็เลยแน่น
ก็มันเป็นแบบ sakura ที่แบบ ปลูกไล่ระดับตามเขาอะแล้วก็เราก็เดินก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะ ลืมบอกว่า จุดตรงเนี้ยมองเห็นฟูจิด้วยทุกคนแล้วเนี่ยฟ้าโล่งมากนะครับ เมื่อกี้ก็ถ่ายรูปไปแล้ว เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู อยากจะบอกว่าฟูจิและก็ sakura สวยมาก ไปเราขึ้นไปข้างบนกันฮะ ทุกคนวันนี้เรามาที่เลคนะ เรามากันที่ภูเขา ดูภูเขาไฟฟูจิ ซึ่งมันเป็น ปรากฏการณ์ในเดือน กุมภาพันธ์ที่เราบังเอิญมา รู้ทีหลัง เป็นปรากฏการณ์ที่ภูเขาไฟฟูจิ กับดวงอาทิตย์ตกลงมาตรงกลางภูเขาไฟฟูจิพอดี เร็ว เรามาถ่ายรูปกัน ทุกคนเรามากันที่จุดชมวิวทะเลสาบยามานากาโกะนะ แล้วก็ วันนี้เนี่ยมันมีปรากฏการณ์เว้ย ปรากฏการณ์ไดมอนด์ฟูจิซึ่งจะเกิดในเดือนกุมภาพันธ์กับเดือนตุลาคมนะ ซึ่งเราเนี่ยก็รู้เมื่อกี้นะครับ ระหว่างทางที่ขับรถมานะ แล้วก็คนเนี่ยถ่ายรูปกันเยอะมากเลยดูดิ คือคนถ่ายรูปกันเยอะมากแล้วเฮ้ยเขาทำอะไรกันเราก็เลย search ดูนะครับ เป็นปรากฏการณ์ diamond นะ ที่พระอาทิตย์เนี่ยจะตกลงมาตรงยอดปลายฟูจิพอดีนะ แต่ว่านี่ตกไปแล้วนะ เมื่อกี้เราก็ถ่ายรูปกันไปแล้ว เดี๋ยวไว้ขึ้นรูปให้ดูนะครับ แต่เมื่อกี้เราที่วิ่งมาทุกคนมันหนาวมากเว้ย หนาวแบบโคตรหนาวเลย ไปเดี๋ยวเราก็น่าจะ ขับรถไปชมวิวที่ทะเลสาบกันต่อนะครับ ซึ่งวิวบนนี้สวยมากเลย ไปหนาวมากไม่ไหวแล้วมือแข็งแล้ว
Sometimes love is a reason to hold on. Blowing like a hurricane right inside of me and you.
เมื่อกี้เราก็ขับรถมาที่เลคยามานากาโกะนะทุกคนนี่ มาดูพระอาทิตย์ตก กับวิวภูเขาไฟฟูจิสวยมาก เมื่อกี้ก็ ไม่ได้มาถ่ายวิดีโอนะครับ เพราะว่า หามุมถ่ายรูปกันอยู่แล้วก็ชมวิวกันอยู่นะ ตอนนี้ก็มืดไปแล้วว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปของที่นี่ให้ดูนะฮะ สวยมากเลย แต่ว่า โคตรหนาว ไปเป็นไงบ้างครับพี่ก๊อต
สวยครับ แต่ว่ายังไม่เห็นหาดเล
ไฮไลท์หลักของที่นี่คือจะมีห่านแบบเป็นฝูงเลยนะ
ย
แต่ว่าเราหาไม่เจอ <laughs> หรือว่า
หาเจอแต่มัน
มันคนละ
ไปไม่ถึง
ไปไม่ได้ พี่ก๊อตบอกว่าไว้มีโอกาสจะมาอีกใช่ไหม
มาครับ มาไหมครับ
ไม่ยอม มาก็ได้
<laughs> ทำไมก็ได้วะก็ได้วะ
หาตังค์ก่อน โอเคไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันต่อในวันที่ 11 ในญี่ปุ่น bye bye กันด้วยวิวฟูจิที่เราคิดว่าเราจะไม่ได้เจอแล้ว แต่ว่าเราก็ได้เจอ ทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ ไปเจอกันพรุ่งนี้ฮะบาย เชสวัสดีเช้าวันที่ 12 ในทริป ญี่ปุ่นนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่เมือง tokyo แล้วนะครับ ก็กลับเข้าเมืองแล้วนะ นี่ข้างหลังเรานะครับ เรามาเที่ยวกันที่วัดเซนโซจินะ เมื่อกี้ก็นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมานะครับ ก็ที่นี่เป็นวัดชื่อดังของ tokyo เลยนะ ที่เป็นโคมแดงอันใหญ่ๆนะ แล้วมีทางเดินเข้าไป เดี๋ยวเราก็เดินเข้าไปถ่ายรูปเล่นกันในวัดนะครับ เดี๋ยวพาเที่ยววัดกันนะวันนี้นะ ก็เมื่อวานเนี่ยเป็นวันที่เราอยู่ในเมืองคามาคุระนะ แล้วก็ไปเที่ยวในเมืองกันแต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเลยนะครับ แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยเราก็ดูพระอาทิตย์ตกริมหาดกันนะ แล้วก็เราก็ขับรถกลับเข้า tokyo นะ แล้วก็เนี่ยจะเป็น 2 วันสุดท้ายในญี่ปุ่นแล้วนะ ก็เดี๋ยวไปเที่ยว tokyo ด้วยกันนะครับ คนเยอะมาก เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันนะทุกคน ร้านขายของเต็มเลยทั้งสองฝั่ง ตอนนี้เราเดินเข้ามาถึงโคมด้านในแล้วนะทุกคน อันใหญ่มากสวยมากนะ แล้วตรงนี้ก็จะมีแบบเป็นปราสาทด้วย นี่เราก็เดินมา จนสุดแล้วทุกคนข้างในเนี่ยก็น่าจะเป็นแบบที่เขามาไหว้พระกันนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็น ร้านขายเครื่องรางเต็มเลย เดี๋ยวก็น่าจะซื้อไปฝากแม่สัก 2-3 อัน เดี๋ยวเขาว่าจะไม่มีอะไรไปฝากอีก เมื่อกี้ก็เพิ่งซื้อ การเงินไปให้แม่นะทุกคนอันละ500 เยนนะ ก็เอาไปฝากแม่กับพ่อนะ จะได้รวยๆกัน นี่พี่เดชกับพี่ก๊อตก็เลือกอยู่นะฮะ เราก็ได้แล้ว ซื้อแบบการเงินกับสุขภาพไปฝากแม่กับพ่อสักหน่อย เดี๋ยวลุย tokyo กันต่อนะ ไปที่ต่อไปกันฮะ Hi.
Hey, Australians!
Hey. <laughs>
Now, beautiful man from Thailand. Love your country.
Yeah.
Like and subscribe. See the beautiful temple.
You. Okay, bye. Goodbye to you. ตกใจหมดเลย ก็จริงๆเราคุยกับพี่เขามาหน่อยแล้วนะเมื่อกี้นะ แล้วอยู่ดีเขาก็เข้ามา ตั้งตัวไม่ทัน <laughs> นั่นแหละฮะ ก็ friendly มากเลย ไปต่อกันฮะ ตอนนี้เราก็เดินมาจาก พิพิธภัณฑ์นูโดเมื่อกี้นะทุกคนมาที่โอเชนบาชิโยโกฮาม่านะ ก็เป็นเหมือนท่าเรือแล้วเขาก็ดัดแปลงให้เป็นเหมือนลานอเนกประสงค์แบบสวนสาธารณะนะครับ สวยมากเลยดิ ตรงนั้นนี่เป็นสนามหญ้าให้นั่งเล่นด้วยนะ คือแบบมันเมืองนี้มันแบบ มันล้ำมากอ่ะ มันดูแบบสงบคนน้อยแล้วก็ เงียบ แต่ว่า ล้ำมากสะอาดมากนี่ดูวิวดิ นี่ก็เป็นห้างนะสองอันนั้นเมื่อกี้ไปเดินมาแล้ว แล้วก็ เป็นตื้อ ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือ ไปเดี๋ยวเราน่าจะไปนั่งเล่นชิวๆข้างบนกันฮะ ทุกคนตอนนี้เรามากันที่ที่ที่เราอยากมามากที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าเราอินมากนี่ ที่นี่คือกันดั้ม Factory ที่โยโกฮาม่านะครับ ที่มี หุ่นกันดั้ม เท่าของจริงอยู่ข้างใน เป็นคุณปู่ RX 78 อยู่ข้างในนะ เดี๋ยวเราก็ เข้าไปดูกันนะ ซื้อบัตรก่อนราคา 1,650 เยน ซึ่งคุณปู่เนี่ยสูง 18 เมตรนะ แล้วก็เขาใช้เวลาสร้างถึง 6 ปีเต็มๆนะ ถึงจะเสร็จนะครับ ว้าว ได้แล้วหนึ่งตัวเอาให้ เราซื้อตั๋วแล้วเขาก็ให้มาเฮ้ยเจอของจริงแล้ว
It's 30 minutes before our closing time.
โคตรเท่เลย ก็เขาจะมีโชว์แบบกันดั้มขยับตัวเนี่ยทุกๆครึ่งชั่วโมงนะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเราก็รอกันอยู่นะโอ้โหของจริงคือแบบ เนียบมาก เหมือนแบบหลุดออกมาจากในโมเดลแบบ ย่อส่วนให้เป็นอันใหญ่เท่าของจริง เอ้ยยังไงวะ เออนั่นแหละช่างมันเถอะแต่มันเท่มากเลย ก็ที่นี่เนี่ยเราสามารถซื้อตั๋วแบบขึ้นไปดูข้างๆได้ด้วยนะราคาประมาณ 3,000 กว่าเยนนะ แต่ต้องจองล่วงหน้ามันเต็มเร็วนะ แต่อันนี้เราขอดูตรงนี้แล้วกันนะ อิ่มแล้วทริปนี้ พอใจแล้ว
ミッションコントロールからガンダムへ。
โชว์จบแล้วนะทุกคนยิ่งใหญ่อลังการมากดิ โคตรเจ๋งซาบซึ้งมาก โอเคเดี๋ยวเราก็ ไปช้อปปิ้งกันดีกว่า เรามาที่นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะ ไปช้อปปิ้งกันดั้มกัน ไปดูว่ามีอะไรน่าซื้อบ้างนะฮะ เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังไป ออกมาแล้วทุกคนนี่ช้อปปิ้งได้มา3-4 กล่องนะครับ นี่ ข้างในนี่ก็จะมีแบบเป็นรุ่น รุ่นธรรมดานี่แทบจะไม่มีนะ มีแต่แค่รุ่นที่แบบเป็น limited ของที่นี่เท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นแบบฉลองครบรอบ 40 ปีที่ออกฉายนะครับ ก็เป็นเหมือนเจ้าตัวนี้แหละ เพราะว่าเขา ทำเพื่อฉลองครบรอบ 40 ปีออกอากาศนะครับ ก็โดนไปประมาณ 7,000 เยนได้ก็ประมาณ 1,000 กว่าบาท 2,000 นะ จิบจิบ <laughs> โอเค complete แล้วเราก็น่าจะไป หาอะไรกินกัน แล้วก็พรุ่งนี้ก็เดินทางกลับ ไทยแล้วทุกคนจบทริปแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาปิดคลิปพรุ่งนี้แล้วกันนะ อ่ะ ลาวันนี้กันไปด้วยคุณปู่ RX 78 แล้วกัน จบไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับทริปญี่ปุ่น 14 วันของเรานะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณทุกคนมากๆที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันทั้ง 14 วันในญี่ปุ่นนะครับ ก็ช่วงท้ายเนี่ยเดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังว่าเที่ยวญี่ปุ่น 14 วันเนี่ยเช่ารถขับเองแล้วก็นอนโรงแรมทั้งหมดเนี่ยเราหมดเงินไปเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังนะครับ มาเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ ก็ค่าเครื่องนะครับ ค่าเครื่องเนี่ยเราจองช่วงเดือนธันวาคมนะครับ ไปกันเดือนกุมภาพันธ์ก็จองล่วงหน้าประมาณ 2 เดือนนะ ไปกลับเนี่ยประมาณ 20,000 นิดๆนะครับ ซึ่งจองผ่าน Zip Airline นะครับ บินตรงไปสุวรรณภูมิไปนาริตะ tokyo เลยนะครับ แล้วก็มีค่าเช่ารถนะทุกคน เราเช่ารถไป 10 วันนะ เป็น Toyota Yaris นะครับ ก็เป็นคันเล็กนะฮะ เช่าผ่าน Toyota Rent a Car นะครับ เดี๋ยวไว้ทิ้งรายละเอียดการเช่ารถไว้ตรงคอมเมนต์แล้วกันนะครับ เช่ารถเนี่ยมันวันละ 2,000 กว่าบาทนะครับ เราเช่าไป 10 วันนะครับ ก็ประมาณ 25,000 บาทนะครับ เราไปกัน 3 คนนะทุกคน ทุกอย่างในหาร 3 หมดนะครับ ก็ตกคนละ 8,500 บาทนะครับ อันนี้เป็นค่าเช่ารถนะ แล้วก็มาค่าห้องพักนะครับ ห้องพักเนี่ยเรานอนโรงแรมทุกคืนเลย ทุกที่ที่เรานอนเนี่ยจะเป็นห้องเดียวนะทุกคน แล้วก็นอนกัน 3 คนนะครับ มีทั้งแบบห้องน้ำในตัวแล้วก็ห้องน้ำแยกบ้างนะครับ ซึ่งเราก็ค้ากันไปนะครับ ราคาเนี่ยตกละประมาณบางคืนก็ 2,000 กว่าบาท บางคืนก็ 4,000 กว่าบาทนะครับ ห้องพักทั้งหมดเนี่ยมันประมาณ 45,000 บาทนะครับ แล้วก็หาร 3 ก็ตกคนละประมาณ 15,000 บาทนะครับ ช่วงนี้เจ็บคอนิดนึงนะทุกคน เสียงอาจจะแบบแหบๆนิดนึงนะ เอาล่ะ ทีนี้ค่าใช้จ่ายส่วนตัวเนี่ยเราหมดไป ประมาณ 30,000 บาทนิดๆนะฮะ ก็รวมค่าซื้อเสื้อผ้าช้อปปิ้งด้วย แล้วก็ค่ากินต่างๆนะครับ ซึ่งทริปนี้เนี่ยเรากินมินิมาร์ทไปประมาณ 50% เลยนะทุกคน ก็ยังหมดแบบ 30,000 อยู่ดีนะครับ เพราะว่าค่ากินแบบร้าน local ข้างทางเนี่ยก็มื้อละประมาณ 500-600 บาทแล้วนะ ซึ่งมื้อที่ถูกๆนี่ก็จะเป็นมื้อที่กินมินิมาร์ทหรือไม่ก็ร้านเข้าร้านอาหาร chain นะครับที่แบบ มีหลายสาขานะครับ อันนี้ก็จะประมาณมื้อละประมาณ 200 นิดๆนะครับ แล้วก็จะมีค่าพวกซิม ค่าประกันการเดินทาง ค่าน้ำมันรถ ค่าทางด่วนนะครับ ทางด่วนนี่ก็แพงเอาเรื่องนะทุกคน ถ้าดูใน Google Map ใครจะเช่ารถเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยลองดูใน Google Map ก่อนว่า ระยะทางนี้มันต่างกันมากไหมนะครับ ถ้าระยะทางมันไม่ได้ต่างกันมากเนี่ยแนะนำว่าไม่ต้องขึ้นดีกว่านะครับ เพราะค่าทางด่วนเนี่ยแอบมีราคาสูงนะ ทริปนี้เราโดนไปประมาณ 3,000 กว่าบาทได้นะ ตกคนละประมาณ 1,000 กว่าบาทนะ เฉพาะค่าทางด่วนนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวมารวมกันดีกว่าว่าทั้งทริปเนี่ยหมดเท่าไหร่นะครับ 14 วันในญี่ปุ่นก็จ่ายไปประมาณ 70,000 ถึง 80,000 บาทนะทุกคน ก็สำหรับเรามันก็แพงนะ น่าจะเป็นทริปที่แพงที่สุดในชีวิตแล้วนะครับ แต่ว่ามันคุ้มมากๆสำหรับเรานะ เพราะว่านี่เป็นญี่ปุ่นครั้งแรกของเรา แล้วก็ได้เจอหิมะครั้งแรก ได้เจอซากุระครั้งแรก ได้เจอฟูจิครั้งแรกนะครับ เหมือนกับไปทีเดียวเนี่ยครบเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบไม่ได้ไป 14 วันเหมือนเราแบบไปสัก 5 วันอาทิตย์หนึ่งนี่เราว่ามันก็ถูกกว่านี้ไปเยอะมากนะครับ เอาเป็นว่าก็
จบแล้วนะทุกคนซีรีส์ญี่ปุ่นนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆอีกครั้งนะครับ ที่เดินทางไปด้วยกันทั้ง 14 วันแล้วก็ 4 ตอนของญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวในอนาคตนี้ก็จะมีทริปต่อๆไปอีกนะครับ ก็ฝากช่อง BANK's JOURNEY ด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กันหน่อยทุกคน ใครอยากให้เราทำคลิปแนวไหนทำคลิปแบบไหนเนี่ย หรือว่าชอบไม่ชอบตรงไหนในคลิปในช่องของเราเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวพยายามจะตอบทุกคอมเมนต์แล้วก็ปรับปรุง channel ไปเรื่อยๆนะทุกคนก็ฝากช่อง BANK's JOURNEY ด้วยนะครับทริปนี้เราไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในทริปหน้านะครับ มีเดินทางกันอีกเยอะแน่ในปีนี้นะทุกคนทริปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เย้